สวัสดีครับ แบมนิสสันสะพานใหม่นะครับ วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่ง นะครับพอดีวันนี้แบมเป็นเวรวันเสาร์พอดี นะครับ ก็กลับมาพบกับเพื่อนๆนะครับ ก็พอดี เมื่อวัน เมื่อวันก่อนนะครับ ได้พบกับเหตุการณ์ที่ น่าตกใจ นะครับ ก็คือ รถถอยเพื่อจอด นะครับ อันนี้ประสบกับตัวเองเลย รถถอยเพื่อจอดของรถ เอ่อคนในซอยเดียวกันนะครับ จอดแล้วทีนี้ ข้างๆถนนเขาอ่ะ มันตัดไปเลย นะครับ เป็นถนนที่เอ่อพอดีเขายังไม่ได้ถมด้านข้าง แล้วที่สำคัญคือ ค่อนข้างมืด นะครับ แบมก็ไม่ได้ถ่ายเหตุการณ์นั้นไว้ด้วยนะครับ ก็อยากจะมานำเสนอให้กับ เพื่อนๆได้รับฟังนะครับ ก็คือเหตุการณ์นี้ เป็นเหตุการณ์ที่ เกิดขึ้นกับ ทุกท่านที่ต้องใช้รถนะครับ เวลาที่ท่านถอยจอด นะครับ ปัญหาก็คือ ท่านมองไม่เห็นด้านข้าง นะครับ เมื่อมองไม่เห็นด้านข้างปุ๊บ เวลาที่ท่านเข้าเกียร์ถอยหลัง ท่านก็ต้องชะเง้อเพื่อที่จะดูกระจกด้านข้าง นะครับ ดูกระจกหลัง กระจกมองหลัง นะครับ และทีนี้ ช่วงนั้นฝนตกด้วย นะครับ จะให้คนลงมาช่วยดู ปัญหาก็คือ ฝนตก นะครับ เพื่อนคุณจะสะดวกลงมาดูไหม อันนี้ถามด้วยเหตุผล เพราะว่าบอกว่า เฮ้ย ทำไมเพื่อนไม่ลงมาช่วยดู หรือทำไมไม่มีใครมาช่วยดูข้างหลังให้ นี่แหละครับคือเหตุผล เวลาฝนตก เพื่อนคุณอยากจะมาลงมาดูให้คุณไหมครับ หรือตัวคุณก็เถอะ พร้อมที่จะลงมาดูให้เพื่อนไหม นะครับ เพราะฉะนั้น คนไทยเราเป็นคนที่เหมือนกับเลือกรถให้ พร้อมเผื่อชาวบ้านชาวเมืองไปหมด นะครับ ไม่ได้ฉันต้องเอารถคันใหญ่ๆ ฉันต้องเอารถคันใหญ่ๆ แล้วคุณไปแค่คนเดียว เอาว่า แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับในการใช้รถ คุณไปแค่คนเดียว ในขณะที่ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ คุณไปแค่คนเดียว กับรถคันเบอร์เริ่ม กับน้ำมัน ที่คุณจะต้องจ่าย นี่คือเหตุผลที่ว่า ทำไมรถของนิสสันถึงได้ใช้บล็อกเครื่องเป็นอลูมิเนียม นะครับ นี่คือเหตุผลสำคัญเลยเพื่อลดน้ำหนักในห้องเครื่องให้เบาที่สุด นะครับ นี่คือเหตุผลด้วย และทำไม กล้องของนิสสันถึงต้องมี รถรถของนิสสันเนี่ยถึงต้องมีตัวกล้อง นะครับและกล้องของนิสสันถึงได้มีระบบ Moving Object Detection ให้ Moving Object Detection เนี่ยมีไว้เพื่ออะไร มีไว้เพื่อ สิ่งที่จะช่วยให้คุณเนี่ย ใช้งานได้ง่ายมากที่สุด แบบยกตัวอย่างนะ อย่างสมมุติว่า เออมี study case อีกสตาร์ทหนึ่งอีกเคสหนึ่งก็คือ รถปิกอัพยี่ห้อดังยี่ห้อหนึ่ง ถอยเข้าบ้าน แล้ว มีเด็กเล็กๆเล่นอยู่ เด็กเล็กๆเล่นอยู่ รถถอยมา เด็กควรจะตกใจเด็กควรจะแจ้งไหมว่าอย่าถอยมา เด็กสนใจไหมครับ เด็กไม่ได้สนใจ แต่ ขอแค่เด็กกระดิกนิ้ว หรือกระดิกมือ คือมีการเคลื่อนไหวเกิดขึ้นปุ๊บ ระบบ Moving Object Detection ทำงานทันที นี่คือเหตุผลอย่างหนึ่งที่ กล้องของนิสสันซึ่งเป็นลิขสิทธิ์โดยตรงของนิสสันเท่านั้น นะครับ ตรงนี้มีให้คุณ นะครับเพราะฉะนั้น ตรงนี้คือเหตุผลที่ว่า ระบบ Around View Monitor ระบบ Moving Object Detection ถึง เป็นสิ่งที่ช่วยคุณและคุณเลือกรถถูกแล้ว นะครับ ก็ทีนี้ย้อนกลับมา สำหรับ เพื่อนร่วมซอยของแบม นะครับ รถเขาก็ ตกลงไปในร่องถนน แล้วก็ต้อง จ้างรถยก มาดึงขึ้นมา เสียเงินไหมครับ เสียเงินเพิ่มกับเรื่องไม่เป็นเรื่อง นะครับ คนไทยเผื่อแล้ว เผื่อให้สุด ไม่ใช่ยึดติดกับยี่ห้อ นี่คือเหตุผลอย่างหนึ่งที่แบมมาอยู่กับนิสสัน นะครับ เพราะรถเรา มีพร้อมหมดระบบความปลอดภัยมีมากที่สุดในประเทศ ยืนยันนะครับ ว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากที่สุด คุ้มค่าคุ้มราคาคือคุณจ่ายเท่านี้แต่คุณได้ option ที่มากที่สุดระบบความปลอดภัยมีมากที่สุด นะครับแต่คุณต้องเรียนรู้ด้วย ว่า option option เนี้ย ทำงานที่เมื่อไหร่อย่างไร เหมือนอย่าง เอ่อ Blind Spot Warning นะครับ เพื่อนๆหลายๆท่านทราบไหม ว่า Blind Spot Warning เนี่ยทำงานที่ความเร็วเท่าไหร่ อ่าติ๊กตอกติ๊กตอกนะครับที่สามสิบสองกิโลเมตรต่อชั่วโมง นี่คือเหตุผลที่ว่ารถจอดอยู่เฉยๆรถกำลังติดไฟแดง Blind Spot จำเป็นต้องเตือนคุณไหม Blind Spot ไม่จำเป็นต้องเตือน นะครับ เพราะรถคุณจอดอยู่เฉยๆรถคุณไม่ได้เคลื่อนที่ Blind Spot จะต้องมาเตือนเดี๋ยวเตือนเดี๋ยวเตือนเดี๋ยวเตือนคุณกำลังอินกับเพลงคุณกำลังฟังเพลง คุณกำลังฟังข่าว เดี๋ยวติ๊ดติ๊ดติ๊ดมาอีกแล้วเดี๋ยวติ๊ดติ๊ดติ๊ดมาอีกแล้ว นี่คือเหตุผล นะครับที่ เรา option ของเราเนี่ย มีเหตุผลว่าเฮ้ยจะต้องทำงานที่ความเร็วเท่านั้นเท่านี้ นะครับเรามีข้อกำหนดหมดนะครับ หรืออย่าง ตัว Lane Keeping Lane Keeping ทำงานที่ความเร็วเท่าไหร่ Lane Keeping ทำงานที่เจ็ดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงแต่ที่สำคัญคือคุณต้องเปิดระบบ นะครับระบบของเราสามารถเปิดปิดได้ ไม่ใช่ว่า เตือนแม่งตลอดเวลา นะครับ อ่าทีนี้หมดแล้วนะครับเรื่องเครียดเครียด นะครับก็ พบกับ เรื่องที่จะเป็นสาระความรู้ ได้อีกมากมาย ในไลฟ์สดของแบมนะครับ ก็ เพิ่มเพื่อนกันหน่อยนะครับ ตรงนี้นะครับ เพิ่มเพื่อนนิสสันกับคันใหม่นะครับสามารถแคปหน้าจอตรงนี้เก็บเอาไว้ได้นะครับ เพื่อนนะครับ
ต้องมีเธอคนเดียวทั้งหัวใจ
ได้เลย ครับ
จะเป็นจะตายก็ไม่สำคัญ แค่ขอให้ฉันนั้นได้รักเธอ ก็ใจมันยินยอมมันยิ่งอยากจะรักเธอ ไม่เห็นต้องพูดอะไรให้มันมากมายไม่ต้องมีคำบรรยาย
โซโล นะครับ เพื่อน ก็ นี้
ใดๆสักค
แคมเปญดีๆ
ให้เลิกซึ้ง
นิสสันสะพานใหม่
ไม่ต้องบรรยายอะไรให้สวยเลิศเลอไม่ว่าอะไรมันคือเหตุผลที่ฉัน
ให้กับ ผู้สนใจออกรถใหม่นะครับ ครับ ครับนิสสันนี้
นั้นรักเธอ
ครับ
ให้รู้ว่ารักเธอ
ยังไม่พอ ครับ
เท่านั้นพอ ไม่ต้องมีคำบรรยาย
เวล่า
ใดๆสักคำให้เลิกซึ้งไม่ต้องบรรยายอะไรให้สวยเลิศเลอไม่ว่าอะไรมันคือเหตุผล
ถ้าพร้อมชุดแต่งนะครับตรงนี้ ออกรถ สบายๆเลยนะครับผมเลย ครับ ตรงนี้
ที่ฉัน
นิสสันสะพานใหม่นะครับ
นั้นรักเธอ
สะพานใหม่อยู่ตรงไหน
ให้รู้ว่ารักเธอเท่านั้นพอ
ใหม่ เราอยู่รถไฟฟ้าสาย
ไม่ว่าอะไรมันคือเหตุผล
สีฟ้า สายสีเขียว
ที่ฉัน
ครับ
นั้นรักเธอ
ถนนสายหยุด
ให้รู้ว่ารักเธอ
ออกประตูสอง เราเลย
เท่านั้น
ครับ
พอ
จี พี เอส เอ ไอ เราจัดไว้ให้ครบหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็น โอร่า อเมร่า อเมร่า อาวาร่าโปรตัว เอ็กซ์ นะครับตรงนี้ มีให้ครบหมดครับ แล้วก็ ถนนที่ใช้ทดสอบนะครับเป็นถนนจริงครับที่ เรากำหนดเส้นทางไว้แล้วเพื่อให้คุณได้ทดสอบแรงบิด อัตราเร่ง นะครับท้อของเราครับว่า มี option มีแรงบิดเท่าไหร่อะไรยังไงครับ มาหาเราได้ที่นิสสันสะพานใหม่ ครับสถานีรถไฟฟ้าสายสีเขียวถนนหยุด ครับถึงเราเลยออกประตูสอง
เหนื่อย แต่ต้องยอม
ครับ
ฉันพร้อมที่จะเดินต่อเชื่อว่าเจอ
นี้แบมจากลาไปก่อนสวัสดีครับ